สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ คือตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะการดูดวงนั้นก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าในช่วงปักหลังนะคะ คือช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานเป็นเรื่องแรกเลยนะคะสำหรับในระยะครึ่งเดือนหลังนี้ ชาวลัคนาราศีมังกรหลีกเลี่ยงไม่พ้นค่ะ กับเรื่องราวจุกจิกใจนะคะ กับเรื่องของการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการงานนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอกับปัญหาที่มันเร่งที่มันด่วนที่จะต้องใช้ไหวพริบ หรือว่าจะต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าอย่างเร่งรีบประมาณนี้ค่ะมันอารมณ์เหมือนกับประมาณว่าท่อน้ำประปาแตกแล้วมันต้องรีบมาอุดรอยรั่วตรงนั้น ต้องรีบมาต่อท่อใหม่เนี่ยค่ะต้องรีบด่วน ถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบด่วนไม่เร่งทำน้ำมันก็จะท่วมบริเวณนั้นเนี่ยอารมณ์มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร และข่าวดีของชาวมังกรก็คือคุณแก้ไขปัญหาได้ดีค่ะ คุณมีไหวพริบดีค่ะ คุณมีปฏิภาณดีค่ะดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ ตอนนี้ได้โคจรอยู่ในเรือนของดาวพระพุธค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นหลีกเลี่ยงไม่พ้นกับอุปสรรคปัญหา คุณจะต้องใช้ความคิดใช้ไอเดียใช้การต่อสู้อย่างหนัก เพื่อที่จะทำให้งานมันเดินไปข้างหน้าได้ งานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจา งานใดที่ต้องอาศัยการออกสื่อออกหน้าออกตาอันนี้ทำได้ดีนะคะและดาวพระพุธในขณะนี้ก็เริ่มโคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้วนะคะได้มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสและมาร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ก่อนหน้านี้นะคะดาวพระพุธโคจรรวนเรผิดปกติค่ะในระยะนี้เริ่มเดินหน้าและโคจรเป็นปกติก็จะส่งผลทำให้เรื่องของเอกสารเรื่องของสัญญงสัญญาอะไรที่มันติดขัดไม่ราบรื่นก็มีเกณฑ์ที่จะลงล็อกลงตัวมากยิ่งขึ้นอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขที่มันเคยผิดพลาดอะไรที่เกี่ยวข้องกับการนัดหมายที่มันไม่เป็นไปตามนัดหรือการสัญญากับใครที่เขาไม่รักษาคำพูดในระยะหลังๆมานี้นะคะก็จะเริ่มดีขึ้นเช่นเดียวกันค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะดาวพระพุธก็ยังมาร่วมกันกับดาวพระราหูซึ่งทั้งสองดาวนี้ไม่ถูกกันชาวลัคนาราศีมังกรบางครั้งก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารการพิมพ์การเซ็นการคอมเมนต์อะไรต่างๆนานาก็ยังต้องอาศัยความรอบคอบอยู่นะคะจะทำอะไรตามอำเภอใจยังไม่ค่อยได้ค่ะในเรื่องของการงานอีกประการหนึ่งนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่ๆค่ะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เคยทำหรือว่าได้เจองานที่มันท้าทายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะอีกประการที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของบริวารและลูกน้องนะคะมีเกณฑ์ที่ลูกน้องหรือบริวารทำงานไม่ได้ดั่งใจค่ะมีเกณฑ์ที่เขาจะเจ็บป่วยไม่สบายไม่มาทำงานหรือลางานหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่คุณและบริวารของคุณถกเถียงกันใครเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมีการถกเถียงหรือว่ามีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นกับลูกของคุณกับคนในครอบครัวของคุณแบบนี้เช่นกันนะคะในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ถือว่าแม้ว่างานจะเจอกับปัญหาหรือว่าความยุ่งยากใจมากแค่ไหนแต่ว่าก็ยังมีข่าวดีในเรื่องของการเงินที่ยังหล่อเลี้ยงหัวใจคุณไปได้นะคะการเงินมีเกณฑ์คล่องตัวดีค่ะมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้กำไรกำไรหรือได้เงินพิเศษพิเศษจากการทำงานอาจจะเป็นงานพิเศษก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นเอ่อเงินที่ได้มาจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ได้หรือเป็นเงินที่ได้มาจากความรักความเสน่หาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้ของใหม่เข้าบ้านได้ของที่คุณอยากได้มานานได้ของที่คุณเพ่งเล็งมานานนะคะที่คิดว่าอยากจะได้อยากจะซื้อมาครอบครองในระยะนี้ก็มีเกณฑ์ได้มาค่ะชาวมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้ของมีค่านะคะอย่างเช่นทองคำอย่างเช่นเอ่อของที่มีมูลค่าสูงโทรศัพท์มือถือถือว่าเป็นของมีค่านะเพราะว่าบางรุ่นบางยี่ห้อก็ สองหมื่น สามหมื่น กันเลยทีเดียวนะคะหรือบางคนก็อาจจะได้รถคันใหม่ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นใหม่ได้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่เข้าบ้านแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะแต่ในเรื่องของรายจ่ายก็ยังถือว่ามีมากนะคะโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและคนในครอบครัว รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางอันนี้ยังสูงอยู่ชาวมังกรก็ยังควรที่จะต้องวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีค่ะจะหยิบจ่ายใช้จ่ายอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีว่ามันเหมาะไหมมันควรไหมมันจำเป็นที่จะต้องซื้อไหมเพราะคุณอย่าลืมว่ารายจ่ายที่มันฉุกละหุกฉุกเฉินยังมีรอคุณอยู่นั่นเองค่ะ ในด้านความรักความสัมพันธ์กันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะสำหรับท่านใดที่โสดอยู่ในระยะนี้เปิดใจได้ค่ะเปิดใจเพื่อที่จะศึกษาดูใจกันก่อนได้แต่ไม่ควรที่จะเร่งรีบในการตัดสินใจจะคบกันนะคะแล้วก็อย่าเร่งรีบคบใครเพียงเพราะคุณรู้สึกว่าตัวคุณเหงาไม่อย่างนั้นนะคะคุณอาจจะเอ่อมันมันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจเร็วเกินไปโดยที่ยังไม่ได้รู้จักกันดีพอเนี่ยค่ะแล้วมันก็จะเสียหายในภายหลังนะสำหรับใครที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนะคะในระยะนี้ต้องดูแลคนรักให้ดีมีเกณฑ์ที่เขาจะไม่ค่อยสบายหรือว่า เป็นช่วงที่ต่างคนต่างยุ่งต่างคนต่างไม่ค่อยมีเวลาให้กันนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะอยากจะฝากชาวลัคนาราศีมังกรให้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเอ็นข้อกระดูกนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการพักผ่อนช่วงนี้อาจจะนอนไม่ค่อยหลับหรืออาจจะพักผ่อนน้อยนะคะอาจจะบางคนนะต้องทำงานดึกทำงานล่วงเวลาเวลาให้กับครอบครัวเวลาที่ให้กับตัวเองอาจจะไม่ค่อยมีนะคะแล้วมันก็ส่งกระทบในเรื่องของการย่อยอาหารหรือการปวดหัวการปวดตาเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ